นมาคุย ตื่นมาคุย
เราขออนุญาตพูดถึงเรื่องผลไม้กันบ้างดีกว่า อันนี้เด็ดมากจริงๆนะครับผลไม้ที่เราจะให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ครับ
น่ากินไหมครับแจ็ค
โอ้โห
โอ้ยแต่น่าทานมาก
แจ็คลองเข้าไปดูซิว่าน่ากินขนาดไหน
สดๆทั้งนั้น ผมถอดฟันเลยนะฮะ
โอ้นี่สตรอเบอรี่แล้วมีอะไรอีกอะ
สวัสดีค่ะ
นี่ ผลิตภัณฑ์ที่ว่าเนี่ยนะฮะมันไม่ธรรมดาแน่นอนใช่ไหมอ้น
ใช่แล้วครับนี่คุณวู้ดดี้ครับ
โอ้โห
สดๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
สดชื่น
โอ้โห
เหมาะกับหน้าหนาวด้วยเหมาะ
เพียบ
อะไรนะ
โอ้ยสตรอเบอรี่ดีมากเราชอบสตรอเบอรี่อันนี้
กับหน้าหนาวเลย
ไหนฮะคุณชอบไปไหน
สวัสดีคุณพี่ก่อนนะครับผมสวัสดีครับคุณพี่
อร่อยทางสวัสดีค่ะมัวแต่มองสตรอเบอรี่สวัสดีค่
อรุณสวัสดิ์ครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่
ะสวัสดีค่ะ
นี่
ะ
ผลไม้ที่วางอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมมาจากเกาหลีนะฮะ
โอ
อืม้
เกาหลีนะครับนะฮะแล้วคุณหมอที่อยู่กับเราคือหมออุ๋มนั่นเองนะครับอรุณ
คุณหมอ
ใช่ค่ะ
สวัสดิ์ครับหมอ
อุ๋ม
สวัสดีค่ะ
อุ๋มครับ
หมอผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละฮะทานผลไม้ทุกเช้ามันจะช่วยทำให้สุขภาพดีแน่นอนแต่ว่า พูดแล้วคนก็ยังไม่เห็นภาพ
อืม
พูดให้เห็นภาพหน่อยดีกว่า
มันยังไงคะคุณหมอ
ผลไม้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยทานแล้วสุขภาพดี
อ๋อผลไม้เนี่ยนะคะเราก็รู้กันอยู่แล้วตอนเช้าเนี่ยคืออันที่หนึ่งเนี่ยอาหารเช้าสำคัญมากเพราะว่าอาหารเช้าเนี่ยมันจะช่วยทำให้
ตอนเช้านะฮะ ครับ
ร่างกายของเราเนี่ยเหมือน boost ขึ้นมาในการใช้พลังงานช่วยในการเผาผลาญไปทั้งวัน
ครับ
ค่ะ
แล้วตัวผลไม้เองเนี่ยมันเต็มไปด้วยวิตามินแล้วก็สาร antioxidant
อืม
ถ้าเราทานไปตอนเช้าเนี่ยมันก็จะช่วย boost ระดับ antioxidant ที่ร่างกายเราแล้วก็ผิวเราด้วย
นี่คือเหตุผลที่
อืม
บางทีทางผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องโภชนาการจะบอกวู้ดดี้ว่าเนี่ยทานผลไม้ในช่วงเช้ากับ breakfast อาหารเช้า
จะดีมาก
ครับ
แต่เราก็จะเขี่ยๆไงแล้วไปกินตอนเย็นแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งจริงแล้วมันสำคัญมากนะ
ถ้ากินในมื้อเช้าเนี่ยจะ
ใช่
เห็นผลที่สุด
มันก็ boost ระดับ antioxidant ที่ผิวเราใช่ไหมคะทำให้ผิวเราเนี่ยทนต่อแดดได้ดีขึ้นแล้วก็ทนต่อมลภาวะได้ดีขึ้นพร้อมที่จะสู้
ครับ อืม อืม
อืม
แสงแดดแล้วก็ความเครียดทั้งวัน
ที่เรามาแนะนำเพราะว่าคนเกาหลีครับคุณผู้ชมเขาทำจริงๆนะฮะเขาจะทานผลไม้หรือว่ามีเมนูในยามเช้าหรือว่าเมนูผลไม้ที่เขาทานกันแล้วมันทำให้หน้าเขาเนี่ย
อ๋อ
สวยหล่อ
fresh
เฟส
ตึงแบบเหมือนคุณหมอเลย
จริงแล้ว
ใช่
แต่ละเมนูนี้มีอะไรบ้างอะคะคุณหมอให้คุณหมอแนะนำ
คุณหมอ เออ
อ๋อ
หน่อยนะคะ
ก็สำหรับเมนูแรกนะคะก็จะเป็นเมนูจากลูกพลับค่ะ
จากอันนี้เนาะ
ครับ
ของคนเกาหลีเขาก็จะเรียกฮงซีสมูทตี้นะคะ
ฮงซีก็คืออันนี้ป่ะคะ
ฮงซีใช่ค่ะเขา
ลูกค้า นี่ไง
ลูกพลับ
ใช้ลูกพลับ
เนี่ยฮงซีดูดมา
นี่ เนี่ย
ลองสิก็คือเอามาปั่นทำเป็นสมูทตี
อ่า เอามาปั่น้ใช่ค่ะตัวลูกพลับเองเนี่ยก็จะมีวิตามินซีสูงนะ
อุ้ยอร่อย
ค่ะ
คะแล้วก็ด้วยตัวสีส้มของมันเนี่ยก็จะมีเป็นพวกเบต้าแคโรทีน
ครับ
นี่ไง
ด้วย
แฟตสูงไหมครับลูกพลับ
อ๋อ fat น้อยกากใยเยอะ
แฟตน้อยกากเยอะ
นั่น
เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ
อ๋อ ทานได้เลยสิครับ
บอกนิดนึงว่าลูกพลับเนี่ยทานง่ายแล้วเราก็ทานกันหลายๆครั้งแต่เราไม่เคยคิดว่าจะเอามาปั่น
ใช่
อืม
เนาะ
เราทานสดอยู่แล้วไงปกติ
อืม
พลับจุ๊ยส์ยังไม่ค่อยได้แต่มันโดนแล้วเนี่ยนะเมนูที่สองคืออะไรครับ
เออ <laughs> อร่อยนะ
เมนูที่สองค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นจินเซ็นสมูทตี้
ค่ะ จินเสน
ก็คือเป็นการใช้โสมค่ะเอาโสมมาปั่น
คืออะไรคะคุณหมอ อืม
ไม่เคยชิมเลยโสมปั่นเนี่ย
จ้ะ
พี่อ้นชอบทานเนี่ยโสม
ลองดู
อืม พี่ชอบปกติจะทานเป็นแบบแคปซูลอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
โอ้แต่ว่าเป็นอันนี้เป็น
ตัวนี้เนี่ยพอมาปั่นเนี่ยก็คือโสมก็จะผสมกับพวกนมหรือว่าโยเกิร์ตแล้วก็น้ำผึ้งอะค่ะมันจะทำให้กลบกลิ่นโสมแล้วก็ทำให้
ครับ อืม ครับ ครับ
อ่าทานง่าย
ทานได้ง่ายขึ้น
ใช่แล้วครับ
แล้ว
ต่อมาฮะ
อันนี้โสม
ตัวโสมเองเนี่ยก็มีประโยชน์มากนะคะ
ต่อมา
จ้ะ
เมนูนั่นคือ
อันนี้ก็จะเป็น ยูจะชา
ครับ
หรือว่าชาจากส้มยูจะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสำเร็จมานะคะแค่ชงง่ายๆกับน้ำจะเป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
สำเร็จมาแล้วอุ๊ยแต่ถ้าทานกับน้ำ
นี่
ใช่ตัวนี้
อุ่นน่าจะชุ่มคอเนาะ
ใช่ค่ะตัวส้มเองก็จะมีเป็นพวกวิตามินซี
อืม
อืม
อ่า
แล้วต่อมาครับ
สำหรับสุดท้ายสตรอเบอรี่
สุดท้าย
นี่สตรอ
ค่ะส
ค่ะ
เบอรี่ฮะ
ตรอเบอรี่เนี่ยก็เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะตัวสตรอเบอรี่เองเนี่ยจะเป็นผลไม้ที่มีสีแดงจัด
ค่ะ
ตัวผลไม้สีจัดๆพวกนี้เนี่ยก็จะมีantioxidant แล้วก็วิตามินสูงสตรอเบอรี่เนี่ยถือว่าเป็นตัว top นะคะที่มีวิตามินเยอะมากแล้วตัววิตามินซีเนี่ยก็เป็น
ครับ
antioxidant แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตคอลลาเจนที่ผิวเราด้วย
คุณหมอถ้าเลือกอยากจะดื่มทั้งหมดทั้งมวลนี้คือที่เมืองไทยมีเหรอคะ
ครับ
ตอนโอ้เมืองไทยเรามีนำเข้ามาทุกตัวค่ะ
อ๋อนำเข้ามาทุกตัวแล้ว
นี่ไฮไลท์นี่
ใช่
โสม
คุณ
หยิบอย่างรุนแรงเลย
ตีลังกา
นี่ให้เห็นภาพโสม
โอ้
บางคนอาจจะสงสัยว่าโสมที่ import เข้ามา
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับจากเกาหลีเนี่ยคุณภาพคุณภาพมันจะเหมือน กับที่เกาหลีหรือเปล่าเขากลัวถ้านำเข้ามาแล้วมันจะไม่ได้เท่า
อืม
อ๋อก็คือโสมเนี่ยก็คือจะเป็นโสมที่ปลูกในเกาหลีอยู่แล้วแล้วก็
ครับ
ผ่านกระบวนการ
ครับ
ในการแปรรูปแค่นั้นเองไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำผึ้งหรือว่าทำเป็นผงอะนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็ถูกบรรจุแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยเหมือนที่เกาหลีค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ insert ภาพผลไม้ทั้งหมดนะครับที่เราพูดถึงจากเกาหลีที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับในประเทศไทย
ค่ะ
ของสดสะดวกรวดเร็วได้มาตรฐานไม่ต่างจากบินไปซื้อที่เกาหลีเลยอันนี้เป็นข้อมูลใหม่ที่ผมเพิ่งรู้แต่เช้าวันนี้เพราะว่ารัฐบาลเกาหลีเนี่ยมีหน่วยงานเขาเรียกว่า Korea Agro Trade Center ที่ดูแลเรื่องการส่งออกสินค้าทางการเกษตรนะครับและก็ประมงโดยเฉพาะเลยเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่จำชื่อง่ายมากครับ
ครับ
K Food
อืม
Facebook ก็คือ Enjoy K Food
ค่ะ
นี่นะครับ
นะ K ก็มาจาก Korea
ครับ
อืม
Korean Korea นั่นแหละนะ
yes
ดังนั้นนึกถึงอาหารคุณภาพดีคุณต้องนึกถึง K Food
ใช่แล้วครับ
เป็นอันดับแรกวันนี้ใครถามคุณนะฮะ Quality Food ระดับโลกเนี่ยมาจากไหนมาจาก
K Food อืม
Facebook ชื่อ Facebook
ต้องนึกนิดนึง Facebook ชื่อ
ชื่อ
พูดสิ ใช
Enjoy K Food
Enjoy
่ใช่ใช่
จำง่ายๆ
ใช่ใช่
Enjoy K Food K ก็
แค่นี้
อ่า
มาจาก Korea
ถูกต้องแหม
ทบทวนกันใหญ่
จำได้แล้วตอนนี้ขอบคุณนะครับคุณ
ได้ละ
ขอบคุณค่ะ
หมอ
ค่
ขอบคุณนะค
คุณหมอ
อันนี้เราข
ะ
ะ
อนะเราจะจิกซี่เหมือนกัน
เออ
จิกซี่จิกเลยซี่
คุณหมอไม่ นำกลับแล้วเนาะ
โสมนี่เราก็จะเอา
<laughs> ไม่ทำกลับค่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดร้าน K Food แถวนี้เลยดีกว่า
นี่ หลังๆจิกซี่บ่อยนะ
เราชอบ
เออลิปกลอสน้ำชาก็จิกซี่
จริง
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย